สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวันผีคืนขนลุกนะคะ วันนี้ฉัดเป็นผู้เล่าเรื่องค่ะ แต่ก่อนจะเริ่ม ฉัดขออนุญาตเจ้าของสถานที่รวมถึงดวงวิญญาณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ขอให้ฉัดได้เล่าเพื่อเป็นอุทาหรณ์และแบ่งปันประสบการณ์โดยไม่มีเจตนาลบหลู่ใดๆทั้งสิ้นนะคะ และถ้าหากว่าฉัดพูดสิ่งใดผิดพลาดหรือล่วงเกินไป ฉัดขอกราบขอขมาไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ เรื่องนี้เริ่มจากคำว่าตามอย่างไม่ลดละ ตามไปทั่วทุกหนแห่ง ด้วยคำสัตย์สาบานที่เคยให้ไว้ จนกลายมาเป็นการตามข้ามภพข้ามชาติอย่างแท้จริงค่ะ เป็นเรื่องของเด็กสาวคนหนึ่งค่ะ เธอชื่อชะเอม ชะเอมเป็นเด็กที่มีความรัก มีความมุ่งมั่นตั้งใจ อยากจะเรียน อยากจะทำงานเกี่ยวกับภาพยนตร์ค่ะ ดังนั้นเวลาที่เธอว่างนะคะ เธอก็จะนั่งทำงานในสายภาพยนตร์อยู่เสมอค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการวางโครงเรื่อง การเรียบเรียงบทละคร หรือว่าการศึกษางานภาพยนตร์ต่างๆ จนในที่สุดเธอก็สอบติดคณะนิเทศศาสตร์สาขาภาพยนตร์ในมหาวิทยาลัยที่เธอใฝ่ฝันค่ะ ซึ่งในการมาเรียนมหาวิทยาลัยที่นี่ ชะเอมจำเป็นจะต้องย้ายมาอยู่ที่หอพักใกล้มหาวิทยาลัยนะคะ จะได้สะดวกในการเดินทางไปเรียน ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ของชะเอมก็สนับสนุนเต็มที่ค่ะ คือทางพ่อแม่ก็มีความหวังนะว่าลูกสาวเนี่ยจะได้เรียนจบสูงๆ แล้วก็จะได้ออกมาหางานทำเลี้ยงดูตัวเอง แล้วก็เป็นหน้าเป็นตาของที่บ้านด้วยค่ะ ดังนั้นชะเอมก็เลยมาเลือกหอพักแห่งหนึ่งนะคะ เป็นบรรยากาศหอพักที่ตรงกับความต้องการของเธอมากเลย แล้วโดยเฉพาะในห้องพักของชะเอมอะค่ะ เธอก็รู้สึกว่ามันน่าอยู่มาก คืออะไรอะไรต่างๆเนี่ยมันดูสอดคล้องกลมกลืนตรงใจไปหมดเลยค่ะ โดยที่เธอไม่รู้เลยว่าในห้องเนี้ยเคยมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นค่ะ คือห้องที่ชะเอมมาเช่าอยู่เนี่ยค่ะ ก่อนหน้านี้เคยมีผู้ชายผู้หญิง คู่หนึ่งมาเช่าอยู่ ผู้ชายชื่ออ้นนะคะ อ้นกับแฟนเนี่ยก็รักกันมากค่ะ ไปไหนมาไหนด้วยกัน ทำอะไรด้วยกันตลอดเลยนะคะ จนกระทั่งเรียนจบมหาวิทยาลัย มันก็มีเหตุให้ห่างกัน แล้วแฟนของอ้นก็ไปมีคนใหม่ค่ะ ทำให้อ้นเสียใจมาก แล้วอ้นก็เลยเลือกจบชีวิตตัวเองด้วยการ ผูกคอตายค่ะ อ้นก็เป็นดวงวิญญาณที่ยังคงติดอยู่ภายในห้อง ไม่สามารถไปไหนได้ค่ะ ซึ่งชัดว่าท่านผู้ชมผู้ฟังน่าจะเคยได้ยินคำโบราณกล่าวเอาไว้นะคะว่า เมื่อคุณเลือกฆ่าตัวเอง คุณก็จะต้องฆ่าตัวเองอยู่แบบนี้ในสถานที่เดิมในเวลาเดิมไปเรื่อยๆ เพราะนั่นคือ บาปกรรมที่ หนักหนา บาปกรรมจากการคอตอตอเนี่ยก็จะส่งผลให้ ตัวเขาต้องทุกข์ทรมานจากการคอตอตออยู่ร่ำไปค่ะ กลับมาที่ปัจจุบันค่ะ วันย้ายเข้าหอพักของชะเอม พ่อแม่ของเธอก็มาส่งช่วยขนข้าวขนของต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าของใช้ส่วนตัวต่างๆนะคะ คือต้องการให้ลูกสาวอยู่หอพักอย่างสุขสบายที่สุด ไม่ให้มีอะไรขาดตกบกพร่องค่ะ พอตกเย็นพ่อแม่ก็ร่ำลาลูกสาวแล้วก็เดินทางกลับบ้านไปนะคะ ชะเอมก็ เหนื่อยจากการย้ายของเข้าหอ ก็เลยตัดสินใจรีบอาบน้ำเพื่อนอนพักผ่อนค่ะ เธอใช้เวลาอาบน้ำไม่นาน จากนั้นก็ทิ้งตัวลงนอนบนเตียง ด้วยความอ่อนเพลียนะคะ เธอพลอยหลับไปอย่างรวดเร็ว โดยที่ไม่รู้เลยว่ากลางดึกคืนนั้นเธอจะเจอกับอะไร ในเวลาตีสองของคืนนั้น ระหว่างที่ชะเอมกำลังหลับอยู่ ก็ถึงเวลาที่ดวงวิญญาณของอ้นจะออกมาทำกิจวัตรประจำวันของเขา นั่นคือการผูกคอตายเหมือนเดิมในทุกวัน และในตอนที่เขาผูกคอ บรรยากาศภายในห้องจะเย็นขึ้นกว่าปกติ ความหนาวเย็นชวนขนลุก ส่งไปถึงชะเอมที่นอนอยู่ จนเธอสลึมสลือตื่นขึ้นมา และทันทีที่เธอลืมตาขึ้น ก็ได้พบว่า มีผู้ชายกำลังผูกคอตายต่อหน้าต่อตา ทีนี้ชะเอมก็ช็อกไปเลยค่ะ เธอไม่รู้ว่านี่มันเป็นเรื่องจริง หรือว่าเธอกำลังละเมอหรือว่าฝันไป เธอไม่รู้ว่าทำไมถึงมีผู้ชายมาผูกคอตายต่อหน้าเธอได้ ส่วนทางฝั่งอ้นนะคะ พออ้นทำกิจวัตรของตัวเองเสร็จ ดวงวิญญาณของเขาก็หายไปนะคะ ก็ชะเอมก็ยังคงหวาดกลัวยังคงสงสัยอยู่ เธอไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เจอมันคืออะไรนะคะ แต่ชะเอมก็เลือกที่จะเก็บงำความสงสัยนี้เอาไว้กับตัวเองค่ะ เช้าวันรุ่งขึ้นค่ะ ชะเอมก็ตัดสินใจไปทำบุญใส่บาตร คือครอบครัวของชะเอมเนี่ยเป็นครอบครัวที่ทำบุญใส่บาตรอยู่เป็นประจำนะคะ พอเจอเหตุการณ์เมื่อคืนชะเอมก็อ่ะไปทำบุญใส่บาตรดีกว่า แต่ว่าในหัวเนี่ยก็เต็มไปด้วยภาพติดตาที่ยังคงวนเวียนอยู่นะคะ แล้วเธอก็หวังว่าดวงวิญญาณเนี้ยจะได้รับส่วนกุศลที่เธออุทิศให้จากการทำบุญในครั้งนี้ค่ะ พอมาถึงตอนเย็นค่ะ คือถึงแม้ว่าจะได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปแล้วนะคะ แต่ชะเอมก็ยังคงไม่สบายใจ คือทั้งไม่สบายใจทั้งสงสัยแล้วก็ระแวงด้วยค่ะว่าคืนนี้จะต้องมาเห็นภาพนี้อีกหรือเปล่านะคะ เธอก็เลยตัดสินใจที่จะไม่นอน เพราะเธอคิดว่าการที่เธอนอนหลับเนี่ยจะทำให้เจอกับภาพนั้น ดังนั้นไม่นอนดีกว่า ชะเอมก็นั่งทำงานอยู่ที่โต๊ะคอมไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้สนใจเลยว่าเวลาจะผ่านไปกี่โมงกี่ยามค่ะ จนมาถึงตีสองก็เป็นเวลาเดิมที่ดวงวิญญาณของอ้นจะออกมาทำกิจวัตรประจำวันเช่นเคยนะคะ แต่ว่าวันนี้อ้นมาแบบแตกต่างไปจากปกติค่ะ ไม่มีบรรยากาศเย็นเยือก แต่ว่ามีกลิ่นเหม็นเน่าลอยตามมาด้วย พร้อมกับเสียงเปิดประตู ทั้งๆที่ประตูก็ปิดสนิทนะคะ ชะเอมเห็นว่าผู้ชายคนนี้เดินเข้ามาในห้อง แล้วก็เริ่มผูกคอตาย เหมือนเมื่อคืนเลยค่ะ ซึ่งถึงแม้ว่าชะเอมจะกลัวมาก แต่ชะเอมก็รวบรวมความกล้า แล้วก็ถามออกไปว่า วันนี้ทำบุญให้ได้รับไหม คือชะเอมยอมเสี่ยงที่จะสื่อสารกับดวงวิญญาณค่ะ เธอไม่รู้หรอกว่าเขาจะได้ยินที่เธอพูดหรือเปล่า เธอรู้แค่ว่าเธออยากถามค่ะ แล้วเธอก็ได้คำตอบจากการที่ดวงวิญญาณหันมาสบตากับเธอ ในแววตาของเขาเต็มไปด้วยความโศกเศร้า เต็มไปด้วยความรู้สึกมากมายที่เอ่อล้นอยู่ในดวงตาคู่นั้น โดยเฉพาะความทุกข์ทรมานจากบาปกรรมที่ตัวเองก่อ ทำให้ตัวเองต้องติดอยู่ที่นี่ ต้องฆ่าตัวตายซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทนทรมานไปจนกว่าจะถึงวันหมดกรรม อ้นตอบคำถามของชะเอมกลับมาว่า ได้รับ มันดีขึ้น มันสบายขึ้น แต่ก็ยังต้องคอยผูกคอตายอยู่เหมือนเดิม ยังต้องทรมานแบบนี้ เพราะการฆ่าตัวตาย วันเวลาผ่านไป ชะเอมได้สื่อสารกับดวงวิญญาณของอ้นมากขึ้น จนกลายเป็นความผูกพันโดยที่ทั้งสองไม่รู้ตัวค่ะ วันไหนที่ชะเอมมีเรียนจนต้องกลับห้องดึก ดวงวิญญาณของอ้นก็จะไปรออยู่ที่ด้านล่างของหอพักนะคะ ไม่มีใครเห็นอ้นค่ะ มีเพียงชะเอมเท่านั้นที่เห็นเขา และถึงแม้ว่าจะอยู่ด้วยกันมานาน อ้นก็ยังคงต้องทำกิจวัตรของเขาตอนตีสองเช่นเดิมนะคะ ชะเอมก็ต้องเห็นเขาผูกคอตายในเวลาตีสองของทุกวันเช่นเดิมด้วย เธอรู้สึกสงสารอ้นมากๆเลย แล้วด้วยความผูกพันที่ก่อตัวขึ้นมา ก็ได้ทำให้ชะเอมเข้าสู่ความรู้สึกต้องห้าม เธอตกหลุมรักดวงวิญญาณค่ะ ชะเอมรู้สึกผูกพัน รู้สึกว่านี่คือความรัก ความรู้สึกที่เธอมีให้กับวิญญาณของอ้น มันท่วมท้นเกินจะบรรยายออกมาค่ะ ในอีกด้านหนึ่งมันก็ทำให้เธอรู้สึกแย่ด้วยนะคะ คือเธอไม่คิดมาก่อนเลยว่าคนที่นั่งสมาธิทำวิปัสสนาอย่างเธอเนี่ยจะเกิดความรู้สึกหวั่นไหวให้กับวิญญาณ เธอเผลอไผลไปกับความรู้สึกดีที่อ้นได้มอบให้ เผลอใจตัวเองไปกับสิ่งที่เขาทำให้ เธอมองว่าเขาเป็นคนที่คอยเติมเต็มในสิ่งที่เธอขาด จนคิดว่าการกระทำของพวกเขามันคือการกระทำของคนรักกัน ชะเอมมองว่าอ้นคือแฟนของเธอจริงๆ เขาเป็นสิ่งสำคัญที่เธอขาดไม่ได้ โดยที่เธอไม่ได้เข้าใจเลยว่าความรู้สึกนี้จะนำพาปัญหามาให้กับเธอค่ะ เวลาก็ล่วงเลยผ่านไปนะคะ จนชะเอมใกล้จะเรียนจบมหาวิทยาลัยค่ะ เธอลืมไปเลยว่าสักวันเธอก็ต้องไปจากหอพักแห่งนี้ ต้องไปจากห้องนี้ ต้องไปจากดวงวิญญาณที่เธอรัก แล้ววันหนึ่งเมื่อเธอคิดได้ว่าเธอต้องจากห้องนี้ไป ชะเอมรู้สึกเสียใจมาก เธอรู้สึกผูกพันกับที่แห่งนี้มาก จนทำบางอย่างไปโดยไม่ได้ไตร่ตรองให้ดีว่ามันจะนำพาเธอไปเจอกับอะไร ในคืนนั้นเอง ชะเอมได้รวบรวมความกล้าถามอ้นออกไปว่า อ้น เราเป็นแฟนกันใช่ไหม อ้นที่เป็นดวงวิญญาณก็ถามกลับมาค่ะ คนกับผีมันอยู่กันได้จริงๆเหรอ ชะเอมตอบกลับไปในทันที เธอก็อยู่กับฉันนี่ อยู่กับฉันมาตั้งแต่วันแรก จนตอนนี้ก็ยังอยู่ ถ้าจะอยู่ด้วยกันต่อไปมันคงไม่เป็นไรมั้ง ต่อจากนี้เราก็มาอยู่ด้วยกัน เป็นแฟนกัน รักกันแบบนี้ ทุกภพทุกชาติไปนะ ชะเอมไม่รู้เลยว่าการพูดโดยไม่ได้ไตร่ตรองให้ดีครั้งนี้ เป็นสิ่งที่จะนำพาเธอไปสู่เรื่องที่ไม่คาดคิด เพราะในโลกวิญญาณ การสัญญาไม่ใช่เรื่องสมควร หากท่านผู้ชมผู้ฟังยังนึกภาพไม่ออกว่าการพูดไม่คิดครั้งนี้ร้ายแรงเพียงใด ก็ต้องย้อนความไปถึงเรื่องของการตั้งจิตอธิษฐานในทำนองที่ว่าชาติหน้าฉันใดขอให้กลับมาพบกันอีก กลับมารักกันอีก ทีนี้ไม่ว่าอีกคนจะเกิดเป็นอะไรนะคะ แรงกรรมจากการอธิษฐานก็จะทำให้คนที่สัญญิงสัญญากันไว้ต้องกลับมาพบพาน กลับมารักกันทุกภพทุกชาติไปค่ะ ดังนั้นการที่ชะเอมขอดวงวิญญาณของอ้นให้เป็นคนรักกัน แล้วบอกว่าจะอยู่ด้วยกันทุกภพทุกชาติ ก็จะส่งผลให้ในชาติต่อๆไปต้องได้เจอกัน ได้รักกัน ไม่ว่าอีกฝ่ายจะอยู่ในสภาพใดก็ตามหลายวันต่อมาเพื่อนๆของชะเอมก็เริ่มสังเกตว่าชะเอมมีพฤติกรรมที่แปลกไปค่ะ เธอเริ่มพูดคนเดียว ไปไหนมาไหนคนเดียว เริ่มปลีกตัวออกจากเพื่อนฝูง แล้วก็คุยคนเดียวเหมือนกับคุยกับใครอีกคนหนึ่งที่มองไม่เห็น เพื่อนสนิทของชะเอมเห็นความผิดปกติทั้งหมด แล้วเริ่มสงสัยว่าอะไรทำให้ชะเอมเปลี่ยนไปมากขนาดนี้ นานวันเข้าร่างกายของชะเอมเริ่มทรุดโทรมลงค่ะ ใบหน้าเธอซีดเผือด ดูเหมือนว่าร่างกายของเธอเริ่มอ่อนแอลงเรื่อยๆ โดยที่เธอไม่รู้เลยว่าสาเหตุของอาการที่เธอเป็นก็เพราะการที่เธออยู่กับดวงวิญญาณนานๆ ยิ่งการที่เธออยู่กับอ้นมากขึ้นเท่าใด ร่างกายก็จะยิ่งอ่อนแอมากขึ้นเท่านั้น คนในครอบครัวเริ่มสังเกตได้ถึงอาการผิดปกติของลูกสาว จึงเลือกจะนำเรื่องนี้ไปปรึกษาพระที่เคารพนับถือ พอหลวงพ่อได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด ก็ได้แต่กล่าวว่า โยม มันเป็นบาปของเขา เขาคู่กันมาทุกภพทุกชาติ ในชาตินี้เขาก็ต้องกลับมาคู่กันอีก แม้อีกคนหนึ่งจะเป็นวิญญาณก็ตาม ได้ฟังคำของหลวงพ่อ พ่อกับแม่ของชะเอมรู้สึกเศร้าแทบขาดใจ พวกเขาไม่รู้เลยว่าจะหาวิธีไหนมาช่วยลูกสาวให้รอดพ้นจากแรงกรรมของการอธิษฐานในครั้งนี้ค่ะ เขาห่วงเหลือเกินว่าลูกสาวจะถูกวิญญาณทำร้าย แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เลยแม้แต่อย่างเดียว แต่ฝั่งชะเอมนั้นกลับเต็มไปด้วยความสุขค่ะ เธอได้อยู่กับดวงวิญญาณที่เธอรัก ได้ไปไหนมาไหนด้วยกัน ได้ใช้เวลาร่วมกัน แต่ร่างกายของเธอกลับอ่อนแอขึ้นเรื่อยๆ จากคนที่ไม่ค่อยป่วย ก็เริ่มมีอาการป่วย แล้วก็เป็นลมอยู่บ่อยๆ ชะเอมคิดว่าเธอมีอาการแบบนี้เพราะทำงานหนักเกินไปจนร่างกายอ่อนแอ ไม่เคยมีเลยสักครั้งที่เธอนึกเอะใจว่าที่เธอเป็นแบบนี้ก็เพราะดวงวิญญาณที่เธอรัก และเวลาก็ล่วงเลยผ่านไปค่ะ เหตุการณ์ที่น่าสลดใจก็ได้เกิดขึ้น ชะเอมเสียชีวิตลงภายในห้องพัก ในท้ายที่สุดเธอก็ได้อยู่กับดวงวิญญาณของอ้น อยู่ภายในห้องพักนั้น และมาจนถึงทุกวันนี้ ไม่ว่าคนที่เข้าไปเช่าห้องนั้นกี่คนต่อกี่คน ก็มักจะได้ยินเสียงผู้ชายผู้หญิง หัวเราะเล่นกันอย่างมีความสุขทุกๆวัน จนคนในหอพักคุ้นชิน เรื่องราวในตอนนี้เริ่มต้นจากคำสัตย์สาบานที่มอบให้ว่าจะรักกันตลอดไป ไม่ว่าจะเกิดในภพชาติใดก็ตาม และได้สิ้นสุดลงด้วยการครองรักกัน แม้ว่าจะเป็นความรักระหว่างมนุษย์กับวิญญาณก็ตาม ความรักนี้ได้ถูกเล่าขานด้วยความสุข เพราะในตอนสุดท้ายพวกเขาก็ได้รักกันจริงๆ หากคุณชอบเรื่องราวนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องวันผีคืนขนลุกกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ